พระขุนแผนโภคทรัพย์ หลวงพ่อรวยวัดตะโกปี ห้าสิบ ขอกราบสวัสดีครับ ช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจนะครับ จะพามาชมพระขุนแผนหลวงพ่อรวย ปาสาทิโกนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น รุ่น โภคทรัพย์นะครับ สร้างปี ห้าสิบ นะครับ วัดตะโกอำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ พระขุนแผนหลวงพ่อรวยรุ่นนี้ก็จัดสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็ถือว่าเป็นพระขุนแผนที่จัดสร้างได้ถูกต้อง ทั้งพิธีและ ดีทั้งมวลสารเลยนะครับ มวลสารที่นำมาจัดสร้างพระขุนแผนรุ่นนี้ ก็นอกจากเป็นผงพุทธคุณที่มีหลวงพ่อรวยท่านเมตตามอบให้เพื่อนนำมาจัดสร้างนะครับ แล้วก็ยังผสมทั้ง ว่านทางเมตตา นะครับ และก็ทางโชคลาภอีกหลายชนิดนะครับ ก็ซึ่งก่อให้เกิดผลทางพุทธคุณทางเมตตา โชคลาภอันเป็นที่สุดในพระขุนแผนรุ่นนี้นะครับ และที่นำมาให้ชมนี้ก็คือเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ
Okay.
รุ่นนี้มีพิธีปลุกเสก เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ เป็นรุ่นที่แท้ทันหลวงพ่อรวยปาสาทิโก ปลุกเสกนะครับ แล้วก็มีเกจิร่วมปลุกเสกอีกมากมายนะครับ เป็นเกจิ สายจังหวัดอยุธยานะครับ รุ่นนี้ก็ใช้ได้อย่างสบายใจเลยนะครับ แท้ทันหลวงพ่อรวยปลุกเสกนะครับ แล้วก็สร้างจำนวนไม่มากครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆองค์สักหนึ่งองค์นะครับ เดี๋ยวไปชมกัน มารับชมด้านหน้ากันเลยนะครับ ก็เป็นพิมพ์พระขุนแผนนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ชม รอบๆองค์ครับ ใต้ฐานนะครับ ด้านบนครับ ชมด้านข้างองค์นะครับ มีเสน่ห์นะครับ รุ่นนี้สวยงามมากๆเลย เรามาชมด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันนะครับ หลังยันหลวงพ่อรวยนะครับ ด้านล่างก็จะพิมพ์ คำว่าหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ มาดู หน้ากล่องกันบ้างนะครับ นี่คือหน้ากล่องนะครับ ก็มาพร้อมกล่องเดิมๆยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจบูชาก็ทักเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวลงเบอร์ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับ รุ่นนี้ต่อไปจะหายากนะครับ เป็นรุ่นที่แท้ทันหลวงพ่อรวยวัดตะโกท่านปลุกเสกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ